สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Nok Style สำหรับคลิปนี้กระผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาเอกเทวนิยม และศาสนาอับราฮัม บัญญัติไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน คัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของอิสลาม ซึ่งสาวกถือว่าเป็นพระวจนะคำต่อคำของพระเป็นเจ้า และสำหรับสาวกส่วนใหญ่ เป็นคำสอนและตัวอย่างเชิงบรรทัดฐานเรียกว่าสุนัต และประกอบด้วยหะดีษ มุฮัมมัดเป็นศาสดาหรือนบีองค์สุดท้ายของพระเป็นเจ้า สาวกของศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม มุสลิมเชื่อว่าพระเจ้าเป็นหนึ่ง และหาที่เปรียบไม่ได้ จุดประสงค์ของการดำรงอยู่ คือเพื่อรักและรับใช้พระเป็นเจ้า มุสลิมยังเชื่อว่าศาสนาอิสลามเป็นบัพพศรัทธาฉบับสมบูรณ์ และเป็นสากลที่สุด ซึ่งได้ประจักษ์มาหลายครั้งก่อนหน้านั้นผ่านศาสดา ซึ่งรวมอาดัม โนอาห์ อับราฮัม โมเสส และพระเยซู พวกเขายึดมั่นว่าสารและวิวรณ์ถูกแปลผิด หรือเปลี่ยนแปลงบางส่วนตามกาล แต่มองว่าอัลกุรอานภาษาอาหรับเป็นทั้งวิวรณ์สุดท้าย และไม่เปลี่ยนแปลงของพระเป็นเจ้า มโนทัศน์และหลักศาสนามีเสาหลักทั้งห้าของอิสลาม ซึ่งเป็นมโนทัศน์พื้นฐานและการปฏิบัติตน การนมัสการที่ต้องปฏิบัติตามและกฎหมายอิสลามที่ตามมา ซึ่งจะครอบคลุมแทบทุกมุมของชีวิตและสังคม โดยกำหนดแนวทางในหัวเรื่องหลากหลาย ตั้งแต่การธนาคารไปจนถึงสวัสดิการชีวิต ครอบครัวและสิ่งแวดล้อม มุสลิมส่วนใหญ่เป็นนิกายซุนนี คิดเป็น เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมุสลิมทั้งหมด นิกายใหญ่ที่สุดอันดับสองคือซีอะห์ คิดเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศมุสลิมใหญ่ที่สุด คือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีชาวมุสลิม สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลก ตามมาด้วยปากีสถาน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อินเดีย สิบจุดเก้า เปอร์เซ็นต์ และบังกลาเทศ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังพบชุมชนขนาดใหญ่ในจีน รัสเซีย และยุโรปบางส่วน ด้วยสาวกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน หรือคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก อิสลามจึงเป็นศาสนาใหญ่ที่สุดอันดับสอง และศาสนาหลักที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกศาสนาหนึ่งเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ